เปิด 7 คู่รักดาราซุ่มคบกันเงียบๆไม่ออกสื่อแต่รู้อีกทีก็คบกันไปได้หลายปีแล้ว งานนี้จะมีคู่รักในวงการบันเทิงคู่ไหนกันบ้าง มาชมกันเลยจ้า อันดับ 7 นิววงศกรนาวทิสานาถเป็นคู่รักพระนางร่วมช่องอีกคู่ที่ตอนแรกความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็เงียบกริบจนไม่มีใครสงสัย แต่พักหลังกลับมีรูปหวานๆออกมาให้เห็นเรื่อยๆ สุดท้ายทั้งคู่ก็ออกมาเปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ จนตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็เบ่งบานมานานถึง 6 ปีแล้วล่ะค่ะ อันดับ 6 จูเนียร์กรวิทย์หนูนาหนึ่งธิดา เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ไม่ได้ออกมาเปิดตัวความสัมพันธ์ผ่านสื่อให้เราได้ทราบกันบ้างเลย แต่เพราะฝ่ายชายอัพไอจีสตอรี่เค้กวันเกิดที่สาวหนูนาทำให้ เล่นเอาหลายคนสงสัยถึงสถานะของทั้งสองขึ้นมาในทันที สุดท้ายฝ่ายชายก็ได้ออกมาเผยว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันจริง และแอบคบกันมานานถึง 3 ปีเลยทีเดียว อันดับ 5 ดาเอ็นโดรฟินเดนนิสไทคูนเป็นคู่รักที่เพิ่งเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันเมื่อช่วงวันคริสต์มาสของปีที่แล้ว โดยทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันมานานถึง 10 ปี ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าทั้งสองแอบไปสปาร์กกันตอนไหน เพราะตั้งแต่เปิดตัวมาก็หวานกันชนิดที่ว่าน้ำตาลยังเรียกพี่ และสาวดาก็ยังพาหนุ่มเดนนิสไปแนะนำกับครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อันดับ 4 หน่องธนาแพรวานิชาพัฒน์เป็นอีกคู่โผล่คอมเมนต์กันในไอจีบ่อยๆ จนหลายคนจับตาถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองว่าแอบกิ๊กกักกันอยู่หรือไม่ จนในที่สุดทั้งคู่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่ากำลังคบหาดูใจกัน โดยเผยอีกว่าฝ่ายชายเป็นคนของสาวแพรวา เป็นแฟนกลางสี่แยกไฟแดงในวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายหญิงนั่นเอง อันดับ 3 เต๋อฉันทวิชช์ใหม่ดาวิกา ที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะสปาร์กกันจากกองละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน แต่ช่วงแรกๆกว่าจะออกมายอมรับว่ากิ๊กกักกันอยู่นั้นก็ทำเอาแฟนๆลุ้นกันอย่างหนัก จนหนุ่มเต๋อได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังคุยกันนาน 3-4 เดือนแล้วนั่นเอง และหลังจากเปิดตัวความหวานก็ทั้งคู่ไม่เป็นสองรองใคร จนตอนนี้ก็ต้นรักของทั้งคู่ก็เติบโตมาถึง 3 ปีแล้วนั่นเอง อันดับ 2 ณเดชน์คูกิมิยะยายาอุรัสยาเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆเชียร์กันอย่างหนัก แต่ทั้งคู่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ตลอดว่าเป็นเพียงพี่น้องกัน แต่สุดท้ายก็ทำเอาแฟนๆเฮ เมื่อทั้งคู่ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ หลังจากรู้จักกันมานานถึง 8 ปี โดยเริ่มต้นความรักจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และขยับสถานะขึ้นมาเป็นหวานใจจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง อันดับ 1 เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณีเป็นคู่ที่มีข่าวว่าแอบกุ๊กกิ๊กกันมาเรื่อยๆ แต่ไม่ยอมประกาศสักทีแม้จะมีตาดีแอบเห็นทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันก็ตาม อีกทั้งหนุ่มเวียร์ก็ยังหอบกุหลาบช่อโตไปแสดงความยินดีกับสาวเบลล่าในงานรับปริญญาโท และลงภาพคู่อวยพรวันเกิดกันไปมาอยู่ตลอด หลังจากนั้นก็ได้เปิดเผยกันสักทีว่าคบหาดูใจกันมาได้ 5 ปีแล้ว แถมปัจจุบันความรักของทั้งคู่เบ่งบานจนถึง 8 ปีเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลสยามนิวส์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ